Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะครับ วันนี้อยู่กันสองคนนะครับ
ครับ
คุณป๊อกกี้
ก็ไปหาค่ากับข้าว
อ่าข้าวกับข้าว
หาค่าข้าวต้ม
อ่า
ข้าวต้มรอบดึกอะไร
ก็ รอบเช้า วันนี้อยู่กันสองคนนะครับ ผมผมเชยครับ
ครับบูบี้ครับ
ครับมาเราไปเริ่มต้นที่ข่าวเลยไหม เมื่อคืนไม่มีบอลเตะ
ครับ ไม่มีครับไม่มีบอลเตะครับ
อ้าว แต่ก็มีข่าวมานำเสนอมากมาย เพราะว่า
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจบฤดูกาลเยอะแยะมากมายเลยว่า
ครับผม
นักเตะคนไหนจะอยู่คนไหนจะย้าย ผู้จัดการทีมคนไหนจะออก จะไปรับงานคุมทีมไหนต่อ
อ่า
มันแน่ครับหลังจบฤดูกาลนี้
ครับ เริ่มที่
แล้วพี่ข่าวของบูบี้ก่อนแล้วกัน
ของใครก่อน ของผมก่อนนะครับก็เป็นข่าวของม่วงมหากาฬฟิออเรติน่านะครับ
ครับผม
ก็ออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์อ่ะสโมสรจะเป็นทางการนะครับว่าพวกเขาได้ทำการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ ยาโคเวนโกนะครับ กองหน้าของอันเดอร์เลชท์นะครับ มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่คนหัวฟูๆป่ะ
น่าจะใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ด้วยการจรดปากกานะครับกับทีมเป็นเวลา สาม ปีด้วยกันนะครับ
อ่า
แบบไม่มีค่าตัวหรือย้ายมาแบบฟรีๆนะครับ
อืม
แล้วก็สัญญาจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสิบหก นะครับผม
โอ้โห
อีกสาม ปีเลยเดียว
คุ้มนะเนี่ย
คุ้มครับ
ได้ฟรีมาจากเซ็นสามปี
ใช่ก็ไปที่ข่าวต่อไปนะครับ
อือหือ
เป็นข่าวของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ
ครับ
ก็จัดการนะครับต่อสัญญาอาเดรียโนนะครับ คอเรรานะครับ
อืม
ฟูลแบ็กอเนกประสงค์นะครับ ออกไปอีกเป็นเวลาถึง
<laughs>
สี่ ฤดูกาลเลยทีเดียวหรือก็สี่
โอ้โห
ปีนั่นเองนะครับ
จะหวงก้างไปถึงไหนครับ
ด้วย สัญญาจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
โอ้โห อีกยาว
แล้วก็ หลังจากต่อสัญญานะครับ อาเดรียโนก็จะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง เก้าสิบ ล้านยูโรทีเดียว
ป๊าดดีโจไปโจทีดังใครจะเอาเนาะ
โอ้โหแพงมาก ก็ ก็รอดูต่อไป อาจจะอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ต่อสัญญาเพราะว่า
เออ จาก
นับนับแต่ย้ายมาอยู่จะดูกับอยู่ในถิ่นแคมป์โนในปีสองพันสิบ
เออ
ก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับ ก็พามีส่วนสำคัญที่พาทีมกลับมาคว้าแชมป์ลาลิก้าได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้
อ่ะ
หลังเสียแชมป์ให้กับเรอัลมาดริดไปฤดูกาลที่ผ่านมาครับผม
เมื่อปีแล้ว
มาที่ข่าวต่อไปเป็นข้ามไปที่ฮอลแลนด์นะครับ
โอ้คุณไปไกลจังจากบาร์ซ่าไปฮอลแลนด์
เป็น อ่าแฟรงค์แฟรงค์เดอบัวนะครับ ผู้จัดการทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ
อ่า
ก็ตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเวลาถึง สี่ ปีเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห
ก
กะว่าจะไม่ไปไหนแล้ว
็ จะอยู่ถึง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเหมือนกับอาริโน่สี่ปีเหมือนกันนะครับเดบัวก็เข้ามารับงานแทนมาตินโยนะครับ
อืม ครับผม ที่ไปคุมฟูลแลม
อันนี้ก็ คือไปย้ายไปคุมฟูแล่มนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปี
ครับผม
สองพันสิบ นะครับแล้วก็
อ่า
สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพาพาทีมคว้าคว้าแชมป์ลีกดัตช์นะครับสามสมัยติดเลยเป็น
โอ้โห ผลงานไม่ธรรมดา
ผลงานดีมาก
อ่าเดอะบัว
คือ ในฮอลแลนด์ก็มีไม่กี่ทีมหรอกที่เรารู้จักนะครับ
<laughs> อ่า
มาที่ข่าวต่อไปเป็น มาดูทางพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับก็ได้ออกมา
อืม
confirm ว่าได้จัดการ สอยนักเตะนะครับสองรายด้วยกันเข้า
ล่วงเลยป่ะ
หาไม่ใช่
ก็เห็นบอกว่าสอย
ก็ คว้านักเตะมาเข้าทีมนะครับสองรายด้วยกันนั่นคือรายรายแรกนะครับก็เป็นเฟอร์นันโด
เอาแล้ว ตอนนี้
อมอเรเบียต้าโอ้โหไม่ไม่ใช่ละ เก็บเก็บมุกไปเล่นกับ
เอาแล้วครับ
ลูกที่บ้านเลย
อ่ะเอาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ไหนถึงไหนล่ะลืมแล้ว รายแรกคือเฟอร์นันโดอมอเรเบียต้าแหมชื่ออ่านยากเหลือเกินปราการหลังของแอตเลติกบิลเบานะครับทีมจากลาลิกาสเปนนะครับมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยได้แบบไร้ค่าตัวฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็
ครับผม เออ เออ อืม
ด้วยสัญญา ระยะยาวอีกแล้วสี่ปีโหนี่เซ็นเยอะส่วนรายที่สองคือ
อ่า
อะไรเนี่ยเดเร็กบัวเต็ง
บัวเต็ง
นึกว่านึกว่าบัวเต็งคนอื่น
คิดเป็นบัวเต็งอะไรวะ
ไม่ใช่ อันนี้เดเร็กบัวเต็งครับมิดฟิลด์ทีมชาติกาน่าครับของเคตาเฟ่
อืม
ก็ สอยมาร่วมทีมในแบบไม่มีค่าตัวอีกแล้ว
อ่าเพราะอายุอานามก็สามสิบขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โห ชอบสอยฟรีนะครับฟูแลมนะครับด้วยสัญญาก็หนึ่งปีนะครับเพราะอายุเยอะแล้วพร้อมกับ
ก็
option ออฟพร้อมกับ option ขยายสัญญา
คุณจะปิดผมไปไหนครับ
ไปอีก ปีต่อปีนะถ้าเล่นดีก็เพิ่มให้อีกปีไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่า ครับ ถ้ามันเล่นไม่ดีก็ไม่ต่อ
ไม่ต่อครับ
ปล่อยฟรีไปเหมือนกัน
หมดเลยครับ
หมดละ
ครับ
น่าจะหมดตั้งนานแล้วผมตั้งรอบเนี่ย อ่ะ มาแล้วคุณไปพรีเมียร์ลีกแล้วผมก็ต่อพรีเมียร์ลีกแล้วกันเพราะว่า
ครับ
นี่ข่าวบอกว่าโรบินฟานเพอร์ซีนะครับก็ได้รับรางวัล Golden Boot หรือว่ารองเท้าทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาโพสภาพ
รองเท้าทองคำ
เก๊กหล่อได้สบายเลยก็ด้วยหลังจากที่ฝากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาถึง
ครับผม
ยี่สิบหก ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอืมพร้อมกับช่วยให้ผีแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่
อ่าเล่นดีมากครับ
ยี่สิบ แล้วก็
ครับ
ฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ก็ไปแย่งแชมป์กลับมาจากแมนซิตี้ได้สำเร็จนะครับ
ใช่
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วแมนซิตี้เอาไปครองอ่า
ก็คะแนนเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสีย
<laughs> เจ็บใจตรงนี้ใช่ไหม
ใจตรงนี้แหละครับน่าจะมีเตะเพย์ออฟนะเตะเพย์ออฟชิงแชมป์ถ้าคะแนนเท่ากันอะไรเงี้ย
อ่าเอาคนใหม่เลยไหมเอาคนใหม่เลย
เออ
อ่าส่วนอันดับสองของดาวซัลโวปีนี้ก็เป็นของลุยส์ ซัวเรสครับยี่สิบสามประตูแล้วก็แกเรตเบลมาเป็นอันดับที่สามนะครับยี่สิบเอ็ดประตู
ครับ สามรางวัลเจ้าของสามรางวัล
ครับผมอ่ะ ข้ามไปอีกข่าวนึงก็เป็นข่าวของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแววๆว่าเขาจะได้อ่ามานูเอลเบเยกินี่กุนซือของมาลาก้ามาคุมทีมเพราะว่าล่าสุดนะครับทั้งสโมสรแล้วก็
ครับ อืม
เบเยกินี่ออกมา เปิดเผยด้วยตัวเองว่าเขาจะอำลาทีมมาลาก้า หลังจบฤดูกาลนี้ก็คือตอนนี้เหลือคุมทีมอีกสองนัดนัดแรกก็เจอลาคอรุญญาแล้วก็ปิดท้ายฤดูกาล
อืม
สองพันสอง สองพันสาม พบกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา
อืม
เขาจะคุมทีมอีกสองนัดที่เหลือนี้พอจบปุ๊บเขาก็โบกมือ bye bye มาลาก้าไม่อยู่แล้ว
ครับ
สโมสรก็ยืนยันตรงกันน่าจะเป็นข่าวจริงนะครับเพราะว่าทางทั้งคู่ก็ออกมายืนยันแล้วแต่ว่าเรื่องที่ว่าจะไปคุมทีมไหนนั้น
ครับ
ยังไม่แน่ชัดแต่ว่าสื่อคาดว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอน
เอา
<laughs> ก็รอลุ้นนะครับว่าเขาจะประกาศตั้งใคร
นะก็ดี ใช่
อ่ะ ไปอีกข่าวนะครับไปข้ามไปที่เยอรมันนะครับก็มีข่าวว่าโฮเกอร์ บา บาสตูเบอร์นะครับ
บาสตูเบอร์นะครับผม
อ่าประกาศหลังวัย ยี่สิบสี่ ปี ก็ ขึ้นเครื่องผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างขวานะครับก็คือเอ็นหัวเข่าฉีกขาดก็
บาสตูเบอร์
ทำให้เจ้าตัวจะต้องพักรักษาตัวนานถึงสิบเดือนนะครับ
ครับ
ทางนี้นั้นในเกมศึกลูกหนังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้นะครับ
จะไม่มี
จะไม่มี บาสตูเบอร์ลงสนามแน่นอนในเกมพบกับดอร์ทมุนด์นะครับ
พูดได้ชัดชัดเจนมากบาสตูเบอร์เลยนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม อ่ะก็ไม่ใช่ปัญหาครับก็ยังมีกองหลังคนอื่นอีก
ครับ
ก็ยังไงดูศักดิ์ศรีแล้วบาเยิร์นน่าจะเหนือกว่าดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ก็ดอร์ทมุนด์ก็ละสั่นเหมือนกันเพราะว่าจะไม่มีเกสเซ่อ่า
ไม่แน่ครับไม่แน่ ไม่แน่ อืม
ดอร์ทมุนด์ก็ละสั่นเหมือนกันเพราะกองกลางก็ขาดตัวรุกเยอะเหมือนกัน อ่ะ
อืม
นัดชิงแล้วยังไงสองทีมนี้เขาต้องฟาดฟันเต็มที่อยู่แล้วแหละ
ครับ
อ่ะปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้ครับก็เป็นบุนเดสลีกาเยอรมัน เพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับเป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เจอกับไกเซอร์สลาวเทนนะครับ
อืม สองสองชื่อนี้ได้ยินบ่อย
ครับผม
แต่ตกชั้นไปละ
แต่ตกชั้นเขาก็ยังชิงกันจะกลับขึ้นมาฤดูกาลหน้านะครับในเวลาตีสองสามสิบนาทีก็
ครับ
ส่วนโปรแกรมอีกคู่นึงก็เป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับสิงห์บลูเชลซีนะครับ
โอ้
เป็นช่วง pre-season อ๋อเตะ
ยังไม่จบอีกเลยครับ
pre-season ครับ
อ๋อเตะโชว์นั่นเอง
ครับผมเล่นที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับผมเวลาเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ
เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็ติดตาม
ครับผมอ่ะ ฝากเลยครับแฟนเพจ
ฝากอะไร
แฟนเพจนะครับ
แฟนเพจนะครับอย่าลืมเข้าไปกดแชร์นะครับเข้าไปกดกดแชร์อย่างเดียวใช่ไหมกดไลค์ได้ไหม
กดแชร์กดเพื่อส่งต่อแล้วก็เราจะจับเสียงจากผู้โชคดีหนึ่งคน
ครับ มีเสื้อ รักบอลนะครับสวยๆแจกนะครับผมแจกจริงๆครับตอนนี้เหลืออยู่
ครับ เป็นเต็มโกดัง
ได้สามรถบรรทุกนะครับก็รีบๆกดแชร์กันเข้ามานะครับแฟนเพจรักบอล
ครับ ใครที่กดแล้วอยากจะได้ยังกดกดก็ได้เรื่อยๆนะ
ครับผม ส่วนวันนี้
วันนี้ ลากันไปเลย
ลาเพียงเท่านี้ครับติดตามรายการรักบอล
ประเมินการข่าวสารได้ที่ทางเว็บไซต์รักบอล
ใช่
ดอทเน็ตวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับรายการ
ครับ รักบอล
รักบอล ไลฟ์สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.